อบ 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 อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ กบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจของข้า แม่ดอกสโน บ้านนา น้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกบ้านชาว ฝนตกลงมาคิดถึงควันตาน้องเจ้า ไม่เจอหน้าน้องแม่เงา หรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก อบ อบตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลง ยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้อง ตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเอ่ย ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก อบ อบตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่ เข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลง ยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเอ่ย อบ อบ อบอบ สำหรับเพลงนี้นะครับผม ฝนเดือนหกนะครับของอาจารย์รุ่งพชร แหลมสิงห์นะครับก็เพลงนี้จะไม่ตรงตามคีย์นะครับเป็นแนวทางการเล่นคอร์ดง่ายๆนะครับเป็นคีย์ C นะครับผมเป็นคอร์ด C นะครับผม ถ้าคอร์ดคีย์ปกติน่าจะเป็น E minor คอร์ด G คอร์ด D นะครับผมเสียงก็จะร้องสูงนิดนึงนะครับแต่วันนี้ผมจะพาเล่นคีย์ C นะครับผมเป็นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับก็สำหรับการตีคอร์ดก็จะเป็นจังหวะการตีคอร์ดแค่2จังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับจะใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผมถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้มันต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับแบบนี้แล้วก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับผมเราจะนับแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำนะครับผมลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับจะประมาณนี้นะครับผม และก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่า4ห้องนั่นเองนะครับผมจะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับผม เป็นจังหวะประมาณนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเตรียมที่จะเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดใหม่นะครับ ถ้าเราจะฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับให้ฝึกนับแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับจังหวะเต็มห้องนะครับผม ก็มีแค่2จังหวะหลักๆนะครับที่ใช้จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมวุธ กีตาร์มิวสิคครับก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจ ให้นำแน่คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน